เราก็จะมา test งานนะ test งาน ตัวนี้ ดูรอยกาวร้อนนะครับ ดูว่าโดนป่ะ
เต็มเต็ม
เดี๋ยวดูนะ
ไหน
ดูนะ ดูว่าโดนป่ะ
เลย
ตรงไหนตรงนั้นนะครับ
มาแล้ว
ลบมาแล้ว รอยกาวร้อนนะ ก็คือเล็งตรงไหนตรงนั้นเลย ตัวงานก็ เป็น ท้ายไม้ขี้เหล็ก ตรงคันเหวี่ยง ครอบไกเป็นสแตนเลส ติดท้ายด้วยแผ่นอะคริลิกลายธงชาติ ไกเซฟนกนะครับ ไกเซฟนก รางมะค่าแต้นะครับ ปีกอลู ห้าสิบ ช่วงชักเจ็ดสิบห้าทิ้งปลายสี่สิบห้านะครับ ขาจับท่อเป็นสแตนเลสลายกระหนก ปิดครอบด้วยสแตนเลสลายไทย ประมาณนี้ นะ
ตัดเลย